สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักมื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเด้อนี่เจียวกระเทียมไว้ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปเนาะค่ะเนาะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่เดี๋ยวเฮาสิมาอั่น เฮ็ดลูกชิ้นไก่กันเนาะค่ะเนาะอืมว่าเฮ็ดแบบใดว่าคือลูกชิ้นหมูบ่นี่ค่ะต้มไก่ต้มน้ำซุปไว้ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไก่เด้อค่ะเด้อซื้อเนื้อไก่แบบเขาอั่นเขาสับไว้ให้แล้วแหมค่ะก็เลยอั่นเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าไก่แบบใดหรือว่าไผสิซื้อเป็นอั่นอกไก่เอามาหั่นเอาก็ได้เด้อค่ะเด้ออันนี้ซื้อมาสองแพ็ครวมกะแปดร้อยกรัมเดี๋ยวเฮาสิมาบอกกันวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ ปิดเสียงก่อนเสียงดูดควันมันดังโพด อันนี้ก็ผักซี่ไปซื้อมามื้อเช้านี่ร้านแขกพี่น้องเบิ่งงามบ่ผักซี่นี่ล่ะกำละ เอ่อหนึ่งยูโร ซื้อมามื้อเช้านี่มีผักซี มีหอดผักซีลาวนำพี่น้องเอามาไว้ทาน เฮ็ดน้ำยาขนม เดี๋ยวบ่แน่มื้อใดเฮ็ดน้ำยาขนมอีกเนาะพี่น้องแล้วก็มีอันนี้นำค่ะนี่อิหยังเขาเอิ้น เปปเปอร์มินต์ ไปสะระแหน่ <laughs> เปปเปอร์มินต์ ซื้อมามื้อเช้าฝนตกเด้ ให้แฟนพาไปซื้อ เฮาสิมา สอนวิธีเฮ็ดอันลูกชิ้นไก่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่สู่กินเด้อพร้อมลูกชิ้น อันนี้ก็ต้นหอมบ่มีหยังบ่มีแนวโชว์ดอกพี่น้องไปตลาดได้ส่ำนี้ล่ะเครื่องอันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะอืมส่วนกำนี่ก็เอาไว้ทาน กินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะนี่ซื้อมาซื้อมาทั้งหมดสามกำเห็นมันงามบ่แม่นหยังดอกซื้อมา บางเที่ยก็กินบ่ทันบางเที่ยก็ <laughs> เน่าถิ่ม เด้อค่ะเด้อ ใส่เสียหมากกะแล่มเด้มื้อนี้นี่แล้วก็ บ้านเฮาเอิ้นหัวกะหล่ำเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นอันสปีดโคนมากินกับก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นอันน้ำแข็งน้ำแข็งเด้อค่ะเด้อน้ำแข็งอันทุบละเอียดเฮาใส่น้ำอันหมูก็ใส่น้ำเด้อมื้อวานมื้อวานมื้อก่อนที่เฮ็ดลืมบอกนะจ๊ะอันนี้ใส่น้ำใส่น้ำแข็งน้ำแต่ว่าไก่น่ะมันสิเหนียวกว่าหมูเด้พี่น้องเฮาต้องใส่อันน้ำแข็งน้ำนี่จ้ะ ใส่เฮ็ด ไก่แปดร้อยกรัม ใส่อันใส่น้ำแข็งหลายใส่อันนี้หลายก็บ่ดีเด้อค่ะเด้อมันนั่น เดี๋ยวมันเละแล้วมันเฮ็ดยากมันสิเฮ็ดเป็นก้อนยาก เห็นบ่ พริกไทยแล้วค่ะ เขาก็ใส่กาเอานั่นแหละค่ะเนาะอืม ส่วนน้ำตาลใส่ สองช้อนชา มักหวานก็ใส่หวานบ่มักก็ใส่ซ้ำนี่พอเด้อค่ะกำลังพอดีล่ะสำหรับอันแปดร้อยกรัม รสดีไก่ ต้องใส่หลายหรอกค่ะใส่จักกัน นี่ช้อน ช้อนซ่าหนึ่งกับพ่อ นี่ค่ะเด้อเกลือ เกลือจักหน่อยหนึ่ง ซ้ำนี่พอเด้อค่ะเด้อเกลือเฮาก็กาเอาล่ะ ใส่บ่หลาย ผงฟู ผงฟูบ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะเนาะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็แถมอีกจักหน่อยพอสำนี้ ก็พอละฟูหลายมันบ่โอเคฟูหลายมันนั่นใส่หลายมันขมเด้อค่ะเด้อผงฟูอย่าไปใส่หลาย ซีอิ๊วขาวจักหน่อย ก็เหมือนเดิม น้ำมันน้ำมันพืชน้ำมันโอลิเวอร์อือหรือน้ำมันอะไรก็ได้ใครกินแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเด้อค่ะ สองช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะซ้ำนี่ก็พอแล้วซ้ำนี่ก็แล้วแล้วบ่ได้อันมีหยังหลายอืมเราเฮาเฮ็ดน่ะ สมมุติว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเที่ยวต่อไปแม่นบ่ค่ะเที่ยวต่อไปเฮาก็กะปริมาณเก่าแล้วมันสิได้รสชาติเดิมเด้อค่ะเด้อคันเฮาเปลี่ยนปริมาณไปเรื่อยมันก็สิมันก็สิอันรสชาติมันก็สิแปลงๆไปเรื่อยเฮาต้องเฮ็ดอัน ปริมาณหมูเท่าใดน้ำตาลเท่าใดจั่งซี้นะคันเฮาไปเพิ่มเฮาไปเติม มันสิ รสชาติมันสิบ่คงที่แหมจ้าเดี๋ยวเฮ็ดเที่ยหนึ่งสองเที่ยเดี๋ยวเฮาก็จำได้แล้วบ่ยากเลยอืมเฮ็ดกินเองอะค่ะมันจั่งแซ่บ เดี๋ยวปั่นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อสิเสียงดังแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเรามาเฮ็ดเป็นก้อนกันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อไว้ไปทางหมอเอาคือเป็นมืดมืดเนาะบาดนี่ <laughs> เป็นมืดมืดดำคือลือเลยจี เป็นคุ้มตาดำคือลือเลยบาทนี่ นี่ค่ะเฮ็ดเป็นก้อน เฮ็ดคือเก่าเหรอค่ะเป็นก้อนแล้วก็เฮาก็อันโยนลงหม้อหม้อก็อย่าให้น้ำเดือดหลายเด้อค่ะเด้อน้ำพออุ่น อุณหภูมิอุ่นๆเอาคือมืดค่ะพี่น้องมืดบ่มาเจ้าว่า เป็นนำอะไรทำไมมันถึงมืด เอา ยกไปยกมาบัดนี้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เป็นมุมุมิมินะจักหน่อย <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> โอเค บ่มักก้อนใหญ่ก็บ่ต้องเฮ็ดก้อนใหญ่ มักจัมโบ้เฮาก็เฮ็ดจัมโบ้แล้วแต่เฮา ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็สิได้งามได้เนียนกว่านี้ล่ะค่ะอันนี้เฮาเฮ็ดกินเนาะอืม แต่มันก็ มันก็เด้งดีเด้ล่ะเอาแค่มันเด้งก็พอพี่น้องอืมแซ่บได้รสชาติปากเฮา ผู้ใดเฮ็ดน้ำจิ้มเป็นแฮ่งแซ่บ ไผมักกะทำตามเด้อค่ะเด้อลองเฮ็ดเบิ่งอืม ไผขานเฮ็ดก็ซื้อกินเอาอยู่เมืองไทยเฮาสะดวกสบายพี่น้องอืมซื้อกินเอาก็ได้ อยู่เมืองนอกอะ คันเฮามันเฮาอั่นเฮ็ดเป็นเฮาก็เฮ็ดกินเองมันก็แฮ่งแซ่บเนาะจ้ะเนาะอืมซุมื้อนี้มันนั่นสะดวกสบายแล้วล่ะเฮาสั่งอั่นออนไลน์ก็ได้หรือตามร้านนั่นอาเซียเขาก็มีขายอืม แต่ส่วนมากก็สิเฮ็ดกินเองอะค่ะเคยซื้อมากินอยู่มันนั่นนี่เขาเฮ็ดเป็นแพ็คเนาะเขาแช่แข็งมาคันเฮาอั่น แพ็คหนึ่งมันก็หลายยามเวลาเฮาสิกินเฮาก็ต้องมาให้มันให้มันละลายน้ำแข็ง เออบัดนี้ส่วนที่ละลายแล้วมันก็ เขาเอิ้นอีหยังล่ะเอาละลายแล้วเฮาก็ต้องกินให้มันเบิดเนาะจ้ะเนาะอืมมันบ่คือจั่งซี้เฮาเฮ็ดกินเอง คันเฮาเฮ็ดหลายเฮาก็แบ่งแบ่งอืมแบ่งใส่ช่องแข็งไว้เอาออกมากินแต่ส่วนมากก็บ่ใส่ดอกค่ะเฮ็ดพอกิน ยามอยากกินก็เฮ็ดจั่งซี้นะบ่ได้มาเฮ็ดแบบเก็บเผื่อไว้ ในคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาเบิ่งลูกชิ้นเฮามันเป็นแบบใดนี่ค่ะเอาลงหม้อแล้วนะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นแบบนี้ โอเคเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ